ท่านผู้ฟังที่รัก ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ ขอเชิญท่านฟัง เรื่องหลอน ลี้ลับ จากทุกสารทิศ โดย ที่นี่ผีดุ วันนี้เสนอตอน ตำนานผีนัต นัต หรือแนท หมายถึงวิญญาณ ซึ่งเคารพบูชากันอยู่ในพม่า ตามความเชื่อพื้นเมือง ที่มีมาก่อนพุทธศาสนา นัตแบ่งเป็นนัตหลวง37ตน กับส่วนที่เหลือทั้งหมด เช่น รุกขเทวดา เจ้าป่า เจ้าเขาเป็นต้น บุคคลที่จะได้รับการยกย่องให้เป็นนัตหลวงนั้น มักเป็นผู้ตายผิดธรรมชาติ เช่นตายโหง ตายด้วยโรคระบาด หรือถูกลอบสังหาร เพราะเชื่อว่า มีแรงจิตและฤทธานุภาพสูงกว่าผีทั่วๆไป และมักเป็นผู้ที่มีประวัติ เป็นที่กล่าวขาน หรือยกย่องนับถือ นอกจากนี้ นัตยังแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ นัตชั้นล่าง หรืออัคนัต คือวิญญาณคนทั่วไป ไม่ว่าจะมีชื่อหรือไม่มีชื่อ และนัตชั้นสูง หรืออเทตนัต เป็นเทวดาอาศัยอยู่ในหกชั้นฟ้า นัตมีความหลากหลาย และแตกต่างกันไป ในแต่ละภูมิภาคของพม่า ในเขตเมืองบูชานัต น้อยกว่าในชนบท และสังคมพม่าทั่วไป นัต กับพระพุทธศาสนา เมื่อพระเจ้าอโนรธามังช่อ แห่งราชวงศ์พุกาม นำศาสนาพุทธ นิกายเถรวาท จากอาณาจักรมอญ เข้าสู่อาณาจักรพม่า ในพุทธศตวรรษที่ 18 ความเชื่อเรื่องนัต จึงถูกผสมผสาน เข้ากับศาสนาพุทธ โดยยกเลิกการบูชานัต ตามแบบพื้นบ้าน และนัตบางส่วน ถูกยกระดับ ให้เป็นนัตหลวง หรือนัตระดับประเทศ พระองค์ได้ทำการตั้งศาลนัตหลวง ขึ้นที่ตองกะละ บริเวณเขาโป๊ะป้า หรือที่เรียกว่า มหาคีรีนัต ใกล้เมืองพุกาม โดยมีนัตทั้งหมด 37 ตน โดยนัตที่สำคัญคือ นัตตัดจาเมง หรือนัตสักรา ความเชื่อดั้งเดิม ที่แพร่หลายในหมู่คนชนบท เชื่อว่า มีวิญญาณของผู้พิทักษ์ป่า หรือเจ้าป่า เรียกว่า ตอซองนัด และวิญญาณของผู้พิทักษ์ภูเขา หรือเจ้าเขา เรียกว่า ตองซองนัด และดูเหมือนจะทำหน้าที่ เป็นตัวยับยั้งการทำลายสิ่งแวดล้อมได้ ในจุดหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การตัดต้นไม้ขนาดใหญ่ จะถูกละเว้น เนื่องจากเชื่อว่า เป็นที่อยู่อาศัยของรุกขเทวดา หรือที่เรียกว่า ยอกกาโซ เพราะการกระทำเช่นนี้ จะนำมาซึ่งความโกรธกริ้ว แก่ผู้ที่กระทำความผิด ความเชื่อเกี่ยวกับอิทธิฤทธิ์ของนัต สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงได้กล่าวเกี่ยวกับอิทธิฤทธิ ปาฏิหาริย์ของนัต ในช่วงรัชสมัย ของพระเจ้ามินดง เนื่องจากพระเจ้ามินดง ได้มีพระราชดำริ ให้ทำการรื้อศาลนัตแห่งหนึ่ง ทำให้พระองค์ประชวร ดังมีข้อความดังนี้ ครั้งหนึ่ง ในรัชกาลพระเจ้ามินดง ผีแนทที่ศาลแห่งหนึ่งดุร้าย ทำให้เกิดอันตรายแก่ผู้คน จนร้อนถึงพระเจ้ามินดง จึงโปรดให้ทำพิธีส่งวิญญาณ ด้วยประการอย่างใดอย่างหนึ่ง ด้วยตรัสว่า ผีแนท ไปปฏิสนธิแล้ว ให้รื้อศาลเสียเถิด คนจะได้หายครั่นคราม อยู่ต่อมา พระเจ้ามินดงประชวร มีอาการให้จุกแดกเป็นกำลัง หมอหลวงถวายพระโอสถเสวยก็ไม่หาย พวกเข้าเฝ้าปรึกษากัน เห็นว่า คงเป็นด้วยถูกผีแนทที่ดำรัสสั่งให้รื้อศาลกระทำร้าย ด้วยยังไม่ได้ไปเกิดใหม่ ดังพระราชบริหาร จึงให้ทำศาลขึ้นอย่างเดิม พระเจ้ามินดง ก็หายประชวร การบูชานัต ในประเทศพม่า การบูชาหรือประเพณี เกี่ยวกับนัต มีตลอดทั้งปี แต่งานเทศกาลเกี่ยวกับนัต ที่ใหญ่และมีชื่อเสียงที่สุด คือที่หมู่บ้าน ตองประโยง ในเขตมันดาเล เป็นเวลา6 วัน ในเดือนสิงหาคมของทุกปี เนื่องจากนัดสองพี่น้อง หรือชเวปยินยีดอ และชเวปยินนองดอ เคยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโนรธา ซึ่งเชื่อว่าเป็นเชื้อสายแขกผสมพม่า ถูกสั่งประหารณที่แห่งนี้ เนื่องจากละเลยต่อการขนอิฐ สร้างพุทธเจดีย์ ตามพระราชบัญชา และกลายเป็นผีมาหลอกหลอนพระเจ้าอโนรธา พระองค์จึงมีบัญชา ให้ตั้งศาลบูชาไว้ณที่แห่งนี้ คนทรงนัต มีชื่อเรียกว่าณกะดอ ณกะดอจะนับถือ นัตชเวปยินยีดอ เป็นเสมือนนัดครู ณกะดอ จากทั่วพม่า จะเดินทางมาที่นี่ เพื่อบูชาปีละครั้ง ผู้ที่เป็นณกะดอ จะเป็นผู้ที่ชาวพม่า ให้ความเคารพในทุกชนชั้น และความเชื่อ จะถูกส่งต่อมาเป็นทอดๆหากพ่อแม่ศรัทธาณกะดอคนใด ลูกหลานก็จะถูกพามาด้วยและมอบตัวเป็นศิษย์ณกะดอ ทำหน้าที่สื่อสารระหว่างนัด กับมนุษย์ ซึ่งนัดกะดอแต่ละคน สามารถเข้าทรงนัดได้หลายตน ไม่จำกัดเฉพาะตนใดตนหนึ่ง แต่การที่จะเข้าทรงนัดตนใด ก็จะมีการแต่งกายที่แตกต่างกันออกไป แต่เดิม ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นนัดกระดอ จะเป็นผู้หญิง และได้รับการนับถือว่าเป็นภรรยาของนัด และสืบทอดกันทางสายเลือดจากแม่สู่ลูก ในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ 20 จึงได้มีนัดกระดอที่เป็นผู้ชาย แต่ก็มีจำนวนน้อย ต่อมาในช่วงคริสตศตวรรษ ที่ 1960 นัดกระดอที่เป็นเพศที่สาม จึงปรากฏ และมีมากขึ้น ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 1980 ทั้งที่ในสังคมพม่าในยุคนั้น ยังไม่ค่อยเปิดรับมาก กับสภาพเพศที่สาม การที่บุคคลเพศที่สาม ได้เป็นนัดกระดอ เนื่องจากเชื่อว่า บุคคลที่มีเพศสภาพเช่นนี้ เหมาะสมที่สุด ที่จะเป็นผู้ติดต่อกัน ระหว่างโลกมนุษย์ กับโลกแห่งวิญญาณ ซึ่งในปัจจุบัน นัดกระดอที่เป็นเพศที่สาม ได้รับความนิยม มากกว่านัดกระดอ ที่เป็นชายจริงหญิงแท้เสียอีก ก่อนการเข้าทรง จะมีการจัดเลี้ยงอาหาร ต่อผู้มาร่วมงาน และบูชาพระรัตนตรัย และบูชานัต โดยเครื่องบูชาหลัก คือมะพร้าว เนื่องจากมินมหาคีรีนัต ซึ่งสิงสถิตอยู่ ยังเขาโปป่า ตายเพราะถูกไฟคลอก ในรัชสมัยของ พระเจ้าจานสิตา น้ำมะพร้าวมีคุณสมบัติเย็น และช่วยดับร้อน อันจะทำให้นัดพึงพอใจ นอกจากนี้ ยังมีกล้วยและธูปเทียนต่างๆในหมู่บ้านตองประโยง จะมีปรำพิธีสำหรับนัดกระดอ แต่ละคน ที่จะมาเข้าทรง โดยจัดเวียนกันเป็นรอบๆเมื่อถึงรอบของใคร ผู้นำก็จะพามารำยังปรำพิธี ซึ่งมีปี่พาทย์ประโคมรออยู่แล้ว ซึ่งบริเวณที่จัดงาน จะเป็นงานนอกกำแพงวัด เนื่องจากเป็นการเข้าทรงนัดนอก ซึ่งมีถิ่นฐานนอกกำแพงวัดเจดีย์ชเวซีโกน การเข้าทรงนัดณกระดอจะฟ้อนรำไปตามจังหวะเสียงเพลง โดยมีสาวกหรือผู้ศรัทธาติดตามไป ช่วงที่สำคัญคือ นัดกระดอจะโปรยเงินแจกจ่ายแก่ผู้ที่ยืนดู ซึ่งสามารถใช้ความมั่งคั่ง ของนัดกระดอ เป็นเครื่องวัดความมีชื่อเสียง ของนัดกระดอผู้นั้นได้ และก็มักมีการเข้าทรงเกิดขึ้นมากมาย ในบรรดาผู้ที่เข้าร่วมงาน ทั้งที่ไม่ใช่นัดกระดอ แม้ผ่านกาลเวลา มานานกว่า 2,000 ปี และถูกท้าทายความเชื่อ ทั้งเคยมีความพยายาม ที่จะยกเลิกการบูชาและเชื่อเรื่องนัด แต่ปัจจุบัน เชื่อว่า มีชาวพม่ากว่า80%ที่ยังคงนับถือนัดอยู่ ท่านผู้ฟังที่รัก ตำนานผีนัต ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม เรื่องใหม่ของเราต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจาก ที่นี่ผีดุ สวัสดี ครับ